ค่ะสวัสดีค่ะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่3นะคะที่เราจะอธิษฐานเผื่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของสื่อลามกนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ทั้งหญิงและชายนะคะ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าลูกขออธิษฐานเผื่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของสื่อลามกพระบิดาเจ้าหลายคนเขาไม่เต็มใจที่อาจจะทำหรือว่าถูกกระทำอย่างนั้นพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาเขาช่วยเหลือเขาได้รับการปลดปล่อยได้รับการเยียวยารักษาที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าเขาอาจจะมีบาดแผลทางจิตใจหรือไม่สามารถที่จะยืนอยู่สังคมได้ขอพระเจ้าที่จะเข้าไปช่วยเยียวยารักษาจิตใจของเขาให้เขาได้รับอิสรภาพให้เขาที่จะเข้มแข็งและกล้าหาญที่จะดำเนินชีวิต สู่สังคมกลับไปสู่ครอบครัวกลับไปสู่ชุมชนได้พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ช่วยเขาด้วยลูกขออธิษฐานมอบผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของสื่อลามกทุกคนทั้งหญิงและชายในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน